วันนี้นะครับมีบริษัทหนึ่งนะครับก็คือบริษัทโอ้กระจู๋หรือว่าชื่อเต็มๆก็คือบริษัทปลูกผักเพราะรักแม่นะครับราคาหุ้นนั้นปรับตัวลดลงมาค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับลงมา 30% หรือว่า1ฟลอร์เต็มๆ วันนี้นะครับมีบริษัทหนึ่งนะครับก็คือบริษัทโอ้กระจูหรือว่าชื่อเต็มๆก็คือบริษัทปลูกผักเพราะรักแม่นะครับราคาหุ้นนั้นปรับตัวลดลงมาค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับลงมา 30% หรือว่า1ฟลอร์เต็มๆราคาหุ้นนั้นลงมาอยู่ที่ 10.90 บาทนะครับปรับตัวลดลงไป 4.70 บาท ก็ถือว่าลงมาค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับแม้ว่าบริษัทนะครับมีการประกาศผลประกอบการในปี 2567 มานั้นยังมีการเติบโตอยู่แต่ว่าการเติบโตนั้นไม่ได้เป็นไปตามการคาดหวังของนักลงทุนและก็นักวิเคราะห์ เนื่องจากว่าบริษัทนะครับในปีที่ผ่านมานั้นมียอดขายกว่า 697 ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นกำไรก็อยู่ที่ประมาณ 39 ล้านนะครับหรือว่าเติบโตประมาณ 7% ยอดขายนั้นบวกไปประมาณ 40% นะครับจริงๆถ้าดูตัวเลขแบบนี้เนี่ย ก็น่าจะเป็นที่พอใจของนักลงทุนนะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อดูตัวเลขไตรมาสต่อไตรมาสนะครับก็คือเปรียบเทียบไตรมาสที่ 4 กับไตรมาสที่ 3 นั้นมีการชะลอตัวลงของกำไรนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าเทียบกันเนี่ยนะครับยอดขายนั้นสามารถที่จะบวกขึ้นไปได้ 10% แต่ตัวกำไรนั้น เทียบไตรมาสต่อไตรมาสนั้นลดลงกว่า 35% ซึ่งสาเหตุตรงนี้นะครับนักลงทุนก็เริ่มมีความไม่มั่นใจว่าเอ๊ะหุ้นนั้นจะยังเติบโตได้ต่อไปหรือไม่นะครับนอกจากนั้นยังมีตัวเลขอีกตัวเลขหนึ่งนะครับก็คือตัวเลขยอดขายของสาขาเดิมหรือว่าเรียกว่า same store sale นะครับซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยในปี 2567 นะครับไตรมาสที่ 1-3 นั้นเพิ่มขึ้นมาตลอดนะครับจากตัวเลขประมาณ 5% นะครับมาอยู่ที่ 10% กว่าๆนะครับแล้วก็ไตรมาสที่ 3 นั้นขึ้นไป 16% ซึ่งถ้าเกิดมีการเติบโตต่อเนื่องแบบนี้ก็หมายความว่าบริษัทนั้นเปิดสาขาใหม่แล้วสามารถทำยอดขายเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าปรากฏว่าพอบริษัทนั้นรายงานตัวเลข Same Store Sale ทั้งปีออกมานะครับ กับอยู่ที่ประมาณ 7% กว่าๆเท่านั้นเมื่อนักลงทุนมาคำนวณแบบนี้นะครับก็หมายความว่า ยอดขายของสาขาเดิมในไตรมาสสุดท้ายนั้นทำท่าจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าหารออกมาแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวเลขนั้นเติบโตในอัตราที่ลดลง บริษัทยังชี้แจงด้วยนะครับตอนนี้ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนั้นนะครับก็มาจากเรื่องของการขยายไปยัง product อื่นๆที่สาขาทำอยู่นะครับจากเดิมนั้นเป็นร้านอาหารใช่ไหมครับในการที่จะมีการขายสลัดขายเมนูเพื่อสุขภาพตอนนี้นั้นก็มีแบรนด์ที่ชื่อว่าโอจุ๋ยขึ้นมานะครับซึ่งเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็คงจะได้ไปชิมแล้วนะครับไปกินน้ำผลไม้ที่มีสูตรต่างๆนะครับแต่ว่าการเกิดขึ้นของแบรนด์โอจุยนั้นมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายในเรื่องของการจ้างพรีเซนเตอร์มานะครับซึ่งก็คือคุณชมพู่อารยานะครับซึ่งก็มาเป็น brand ambassador นะครับซึ่งทำให้ สินค้าตัวนี้นะครับเป็นที่สนใจของตลาดอย่างมากเลย แต่ว่าบริษัทนั้นก็ยังไม่ได้เปิดเผยนะครับว่ามีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เท่าไหร่ แต่ว่าก็รวมอยู่ในเรื่องของ การบริหารแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น รวมกับการขยายสาขาในพื้นที่ใหม่ๆนะครับ โดยเฉพาะในจังหวัดในภาคอีสาน โดยรวมแล้วนะครับก็ทำให้ กำไรของบริษัทนะครับที่รายงานมาในปี 2567 นั้นเพิ่มขึ้นแค่ประมาณ 7% กว่าๆนะครับ แม้ว่ายอดขายนั้นจะโตได้ 40% แล้วเมื่อรวมกับข้อมูลที่ออกมายอดขายสาขาเดิมนะครับที่ เริ่มจะชะลอตัวลง ปัจจัยเหล่านี้นะครับก็ทำให้นักลงทุนนั้นขายหุ้นออกมานะครับ เพราะว่า ลงทุนในหุ้น OKJ หรือว่าโอ้กระจู๋นั้นก็คาดหวังการเติบโตนะครับ ก่อนหน้านี้นั้นก่อนที่ราคาหุ้นจะปรับตัวลงนะครับ หุ้นตัวนี้นั้นซื้อขายกันอยู่ใน ค่า PE ที่สูงนะครับ ก็คืออยู่ที่ระดับประมาณ 40-50 เท่านะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า PE สูงในระดับนี้ หรือว่า PE หุ้นบางตัวที่สูงกว่านี้นะครับ แล้วผลประกอบการนั้นเป็นไปไม่ได้ตามที่นักลงทุนคาดหวัง ราคาหุ้นก็จะปรับตัวลงอย่างรุนแรงแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันจันทร์เรามาดูกันนะครับว่าราคาหุ้นของ OKJ หรือว่าบริษัทโอ้กระจู๋นั้นจะสามารถฟื้นตัวขึ้นได้หรือไม่นะครับ หรือว่าจะปรับตัวลงต่อ เดี๋ยวไว้มาดูกันครับ